คุณเคยเครียดกับการทำงาน หรือคุณเคยเครียดกับอะไรสักอย่างไหมครับ มันก็จะเป็นความรู้สึกที่อัดอั้นตันใจพูดออกมาก็ไม่ได้ ระบายออกไปก็ไม่ได้นะครับ ได้แต่เพียงระบายอยู่ในใจเท่านั้น แต่สิ่งหนึ่งที่สามารถเยียวยาสำหรับผมได้ก็คือ การเล่นเกมครับ บางทีการได้เล่นเกมเนี่ยก็เป็นการระบายออกมาในโลกเสมือนนี้นะฮะ หลากหลายอารมณ์และหลากหลายสถานการณ์ในแต่ละวัน ก็ทำให้เราปวดหัวได้ไม่น้อยเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเกมก็จะเป็นตัวปลดเปลื้องเบื้องลึกในจิตใจของเรา ที่เราไม่สามารถแสดงออกให้ใครเห็นได้ ผ่านการจับเมาส์และคีย์บอร์ดละเลงความรู้สึกนั้นลงไปในเกม โลกเสมือน ที่จะไม่มีทางทำในโลกแห่งความเป็นจริงได้ และผมก็เจอเกมนี้ เกมที่ทำให้ผมได้ปลดปล่อยอารมณ์ส่วนลึกที่ผมไม่สามารถแสดงให้ใครเห็นได้ ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะอยู่กับผม BenzGamer แล้วตอนนี้ก็อยู่ในเกม Half Sword ก็เป็นเกม demo นะครับที่พูดตรงๆว่าผมเจอใน short ของ YouTube บ่อยมากนะครับแล้วรู้สึกว่าเป็นเกมที่น่าสนใจดีนะครับก็เลยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับซึ่งเกมนี้ก็มี demo ใน Steam ด้วยมาดูกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับรู้สึกว่าผมจะเล่นผ่านจอยไม่ได้งั้นผมลองเล่นผ่านเมาส์แล้วกันนะฮะ Start อ่ะโอ้ยนอนเอ้ยมีด้วยเอ้ยมีทรงตัวอ้าว โอ้โห มือซ้ายมือขวานะครับ เฮ้ยจับเก้าอี้ด้วย แม่งกาวดีวะ <laughs> อ๋อจับสองมือได้ อ๋อสะบัดเมาส์ เฮ้ย เฮ้ย เก้าอี้เอ้ยโคมไฟฟาด เดี๋ยว โอ้โห ศัตรูก็เกิดขึ้นมาไม่บอกเลยปัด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  โอ้โหยากลำบากเหลือเกิน <laughs> โอ้โห โอ้โหฟันกูไม่ โคตรโหด โอ้โหภาพเริ่มเบลอภาพเริ่มเบลอ อะไรวะ <laughs> เมื่อกี้มันคืออะไรกัน นี่เจอควง โอเค โอเควิ่งไปอีกดูซิจะมีทางไปต่อไหม โอ้ อืม อืมอืม อืม อืมอืมจีจี <laughs> เสียบเสียบเสียบ เสียงโคตรโหด โอ้โห โหดจัดเฮ้ยเสียงเดินเฮ้ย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  เฮ้ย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  อืม อืมอืมอืม โอ้โห ต้องซ้ำซ้ำซ้ำ โอ้โห โอ้โห บล็อกเหรอ อืม อืม อืมอืม โอ้โห first person ได้ด้วย โอ้โหโคตรโหด โอ้โหเห็นเครื่องใน โอ้โห กูจะโดนแบนไหมเนี่ย ขาดถูกจริตผมเลยเกมแนวเนี้ย <laughs> เกมแม่งทำรายละเอียดมาดีจัด พอพักก่อนเดี๋ยวมันจะดูซาดิสไปนะครับ มีให้สู้แค่แมปแค่นี้เหรอวะ จริงๆอยากมีมากกว่านี้นะเนี่ย เฮ้ยมีจอบด้วยวะ เออ เจอนี่นี่ <laughs> นี่นี่โอ้โห นี่ควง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  เจอกูแน่ นี่นี่เจอควง โอ้โห เป็นเกมที่สนุกดีนะแต่ว่าผมอยากได้แมปที่หลากหลายกว่านี้หน่อยไม่รู้มันเล่นได้ไหม เพราะว่านี่มันน่าจะมีแมปให้เล่นนิดเดียว โอ้โห เจอลำกระบี่กระบอง ชุดเกาะแล้วไงชุดเกาะแล้วไง เฮ้ยเปลี่ยนดีกว่า ถ้าโซโล่ไปเนี่ย โอ้โหท่ามันเท่เหลือเกินดูสิจะมีอะไรอีก เฮ้ย อุ้ยอุ้ย มัวละกูมัวละ รายละเอียดเยอะมาก โอ้โหเดมโอ้โหกูต้องเซ็นเซอร์มั้งเนี่ย โอ้โหเนื้อหารุนแรงมาก เอาเฮ้ยกูขี่ขวาน <laughs> เอ้ยตกใจ โดนปาดเข้าไป ทั้งคู่ โอ้โหแขนหลุด โอ้โห ปักขาอก โอ้ God โอ้ย บอกแล้วใครจะสู้กับขวานคู่กู เจอลำกูลำแน่อู้หู เอ้ย เอ้ยมันดีว่ะ โอ้โห โหโหดมาก กระชากกระชาก โอ้โห โอ้โห โอ้ God โอ้โห เฮ้ย ใครกล้าก็เข้ามา เพลงแม่งก็คนระทึกเลย มันเหมือนเล่นเกมคนเมาอะ เมื่อคนเมาตีกันอะแล้วมีอาวุธอะ มา โอ้โหกูโดน โอ้โห โอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับก็เสียดายนะครับที่อันนี้มันเป็น experimental นะครับ ก็คืออาจจะยังไม่มี map แต่ว่าที่ผมเจอมันเป็น map แล้วอะมันน่าจะเป็น playtest นะครับก็คือ map ยังไม่มีให้โหลดให้เล่นเนาะแต่ยอมรับว่าสำหรับผมนะเป็นเกมระบายอารมณ์ได้ดีเลยทีเดียวนะครับถ้าอยากระบายอารมณ์ก็แบบ มาฟันคนในเกมเล่นๆยอมรับว่าเกมมันมีความรุนแรงประมาณหนึ่งนะครับก็ใครที่อายุต่ำกว่า18ปีนะฮะก็จริงๆก็ไม่ควรเล่นหรอกครับ <laughs> เกมมันรุนแรงเกินมันแล้วมันเก็บรายละเอียดมาดีมากนะครับแบบมีแขนขาหลุดกระจายมี ไส้ไหลบ้างเงี้ยโอ้โหโหดมากโหดมากเกมนี้น่าจะถูกจัดเรทยอมรับเลยว่าผมว่าน่าจะยังไงก็ต้อง18บวกอ่ะมันผมว่ามันแอบรุนแรงอยู่แต่ว่าสำหรับผมผมก็จะ30อยู่แล้ว <laughs> ก็เลยลองมาเล่นดูในอนาคตถ้าเกิดว่าเกมนี้ออกเป็นเกมเต็มมาก็ซื้อมาเล่นแน่นอนนะครับเอาไว้เล่นระบายอารมณ์เล่นๆนะฮะแล้วเผื่อมีหลาย map ด้วยเนาะเผื่อมาเล่นกันคลายเครียดโอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่วงนี้ก็จะอัดคลิปเกมเบาๆลงไปให้ชมก่อนนะครับส่วนโปรเจกต์ใหญ่ๆอย่างพวก Uncharted เนี่ยก็รอกันไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมพยายามตัดต่ออยู่นะฮะส่วนคลิปนี้ก็เป็นเกมเบาๆมาเล่นให้ดูกันก่อนนะครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ